สวัสดีค่ะ วันนี้แม่นิดพาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบนี้นะคะ ชื่อดอกว่าดอกพรเทวาค่ะ ขอบคุณแบบสวยๆจากคุณหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย เราก็จะมาเริ่มจากที่ทำลูกส้มเสร็จนะคะ เดี๋ยวแม่นิดจะเล่าให้ฟัง ก็คือการตัดริบบิ้นมาทำลูกส้ม อยู่ที่เบอร์ 2 ความยาว 125 เซนติเมตรค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดนะจำนวน 4 เส้น แล้วเราก็มาทำส้ม วิธีทำส้มค้นหาในช่องของแม่นิด ค้นหาเลยคำว่าวิธีทำส้มแยกสีก็จะขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำส้มตามนั้น ในความยาวที่เราตัดมา พอทำส้มเสร็จนะคะ เราก็จะได้ความยาวริบบิ้นเหลือยาวๆประมาณนี้ เหลือประมาณ 45 เซนติเมตรค่ะ ที่เป็นเนื้อทราย ทีเนี้ยเราก็จะมาสอดริบบิ้นเพิ่ม กากเพชรใสเพิ่มตามความยาวของปลายริบบิ้นเนื้อทรายที่เหลือนะคะ อันนี้แม่นิดสอดไว้แล้วจำนวน 7 เส้น ก็จะมาสอดเส้นสุดท้ายก็คือวิธีสอดอย่างนี้นะคะ เส้นที่ยังไม่ได้สอด สอดริบบิ้นนะคะ กากเพชรใสด้านที่เป็นกากเพชรหันออกมาด้านนอกนะคะ ตามปลายริบบิ้นที่เหลือก็คืออยู่ที่ประมาณ 45 เซนติเมตรค่ะ เผื่อท่านไหนจะตัดมาเพิ่มเลย เผื่อท่านไหนมีส้มอยู่แล้วนะคะ ก็ตัดที่ประมาณ 45 เซนติเมตร สอดริบบิ้นเพิ่มนะคะ ใครที่ไม่ถนัดก็ติดเทปกาวสองหน้าแบบบางไว้เลยก็ได้ โอเคนะคะ เราสอดครบทั้ง 8 เส้นแล้วนะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ เราพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ทีนี้เราจะทำขั้นตอนถัดไปคล้ายๆกับดอกดุจอัปสร ไม่ใช่คล้ายเลยค่ะ ทำแบบเดียวกันนะคะ แบบดุจอัปสรนี่นะ ลอด 1 ลอด 2 ลอด 3 เราทำตรงนี้ก่อนนะ โอเค บิดนะคะ บิดแบบเดียวกับดุจอัปสรเลยนะคะ บิด 1 รอบค่ะ แบบนี้ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นขึ้นมานะคะ โค้งปลายริบบิ้นนี้นะคะ ในท่านี้กากเพชรอยู่ด้านบน แล้วก็พลิกไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็นำปลายริบบิ้นในท่าที่ถูกต้องนะคะ มาสอด แบบที่ไม่ใช่กากเพชรอยู่ด้านบนนะ เมื่อเราบิดริบบิ้นถูกต้องนะคะ ค่อยๆสอดลอด 3 ไปนะคะ ใครที่ดูไม่ถนัดดูของดุจอัปสรก็ได้ค่ะ จำเป็นต้องใช้สีเดียวกันค่ะ เพราะว่าดอกนี้ใช้ต่างสีจะโดดเด่นที่ไม่ลงตัวเท่าไหร่เนาะ ก็เลยใช้สีเดียวกันค่ะ ทำให้ได้แบบนี้ ทำให้ได้แบบนี้ ทั้ง 8 เส้นทุกคนคะ แม่นิดจะต้อง ไม่ได้ทำให้ดูทั้ง8เส้นนะ เพราะว่า คลิปเรามันยาว ถ้าคลิปเรายาวปุ๊บนะ อัปโหลดไม่ขึ้นค่ะทุกคน หน่วยความจำในโทรศัพท์เต็มนั่นเองนะคะ บิดริบบิ้นเข้ามาเหมือนเดิม เหมือนเส้นแรกกลีบแรกนะคะแม่นิดจะได้ไม่ได้ทำให้ดูทั้ง8เส้นนะคะ เพราะว่า คลิปเราจะยาวเกินไป ก็คือ ทำแบบไหน ในกลีบแรกเส้นแรก อีก7เส้นก็เหมือนกันค่ะทุกคน กด stop คลิปไว้ก่อนเสร็จแล้วมาเจอกันนะคะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราทำกลีบแบบนี้ได้ครบทั้ง8เส้นแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาฝั่งนี้ แล้วก็สอดเก็บริบบิ้นเลยนะคะ สอดเก็บริบบิ้นลอด3ไปเลยค่ะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาแล้วก็สอดลอดไปตรงๆลอด3นะคะ ปลายริบบิ้นต้องเอียงมาด้านนี้นะคะ จะได้สอดออกมาง่ายๆ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกไปทางนี้นะคะ ก็แม่นี่จะทำให้ดูแค่เส้นเดียวนะคะ นอกนั้นก็ทำแบบเดียวกันให้ครบ ทั้ง8เส้น อย่าลืมกดปลายริบบิ้นที่เราตัดไว้ด้วยนะคะ ไม่งั้นถอยกลับไปด้วยนะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อสอดครบทั้ง8เส้นแล้วเราก็ มาเช็คดูด้านนี้ของเรานะคะ ว่าอยู่ใน สวยงามหรือไหม แตกทับไหม ถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเราก็ดึงจัดกลีบนะคะ ทุกคน แต่ในส่วนของแม่นิดว่าพอดีแล้วแหละ โอเคแล้วแหละ แต่ถ้ามันไม่โอเคเราก็ดึงนะคะ ดึงจัดไปทีละเส้นเนาะ ในขั้นตอนถัดไปค่ะ เราก็ทำกลีบบัวด้านข้าง เหมือนกันกับดุจอัปสรทุกอย่างนะคะ แม่นิดจะให้ดูตรงที่เราจะสอดตรงนี้นะ นี่นะคะ แล้วก็บิดตรงนี้ บิดตรงนี้นะคะ ให้เป็นกลีบบัว เหมือนเดิม เหมือนดุจอัปสร เป็นกลีบบัวแบบนี้นะคะ แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นเข้า มาสอดเลยนะ โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาสอดแบบนี้ค่ะ นี่นะ ก็จะได้กลีบบัวแบบนี้ค่ะ ดึงให้ได้ประมาณนี้นะคะ ได้กลีบบัวแบบนี้ ดูอีกทีหนึ่งนะคะ สอดตรงใต้เส้นของตัวเองนี่แหละค่ะ ทะลุขึ้นมาตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็บิด บิดแบบนี้ โอเค แล้วก็โค้งปลายริบบิ้นเข้ามาสอด แบบนี้ค่ะ สอดแบบเดียวกันนะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเสร็จแล้วมาเจอกันกด stop คลิปไว้ก่อนนะคะ เรียบร้อยนะคะ เมื่อทำกลีบบัวครบแบบนี้ทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็พลิกมาด้านฝั่งนี้ตรง ก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้ทีนี้เราค่อยๆจับนะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา จะคล้ายๆกับเราทำกุหลาบนะคะ กุหลาบแบบดอกเบสิกของเราหรือกุหลาบโรสของแม่นิดเนาะ จับรวบขึ้นมาทั้ง8คู่นะ มันมี8คู่ใช่ไหม ทีละเส้นค่ะ จับขึ้นมาอย่างนี้ ทีละคู่ เรียบร้อย แบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็ จับรวบเลยค่ะ จับรวบแบบกุหลาบ ดอกเบสิกของเรานั่นเองนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะ ค่อยๆค่อยๆหมุน นี่ค่ะ ค่อยๆหมุนดูของขาของเราด้วย ว่าเรียบร้อยดีไหม นี่ก็จะได้ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ายังไม่เรียบร้อยดีแม่นิดก็จะ ทำให้เขา ประมาณนี้เห็นไหมคะ เรียงกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเค 8 ขาสวยเรียบร้อยแล้ว นี่เราดึงวนให้มันได้ประมาณ1รอบนะคะ ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็เอามาหนีบไว้ แล้วก็เอาออกไป1คู่ก็คือ กากเพชร1นะคะ แล้วก็เนื้อทราย1แบบนี้คู่กันนะ เสร็จแล้วก็บิดลง หาที่สอดให้ก่อน ก็คือเห็นไหมคะ ใต้ขาที่เราพับอยู่เนี่ย สอดลอด2ออกมาตรงนี้ เห็นไหมคะ มุมไหน มุมที่อยู่ตรงนี้เลยก็ได้ค่ะ ไม่ซีเรียสว่าจะเริ่มต้นที่ไหน แต่ขอให้ได้ประมาณ1รอบนะคะ นี่ลอดออกมา ประมาณนี้ ให้ได้แบบนี้ ทีนี้ก็หมุนมา แล้วก็มาดูตรงที่เราจะสอดอีก ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ นี่ก็เอาออกมาอีก2เส้น ก็คือเนื้อทราย1กากเพชรใส1แล้วก็บิดอย่างเงี้ย บิดแล้วก็สอดตามมาเลยค่ะ แบบนี้นะคะ โอเค ให้ได้แบบนี้ ทำแบบเดียวกันวนไปให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เราจะรู้ที่สอดแล้วนะ ว่าจะต้องเป็นตรงไหนนะคะ เรียงกันมาเลยนะ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ก็ทำให้ครบทั้ง8เส้นเลยนะคะ โอเค เรียบร้อยนะคะ เมื่อเราสอดตรงกลางเสร็จแล้วเป็นกราบเรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็มาดูกลีบไหนที่ยังไม่เข้ามาเราก็ดึงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างนี้นะ ให้สม่ำเสมอกันค่ะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะคะ ก็ดึงจัดกลีบได้ประมาณนี้แล้วนะคะ พรเทวาค่ะ หลังจากนั้นก็สอดเก็บเลยนะคะพลิกกลับด้านมาสอดเก็บลอดสาบไปเลยค่ะ สอดเก็บ เห็นไหมคะปลายริบบิ้นทะลุออกแบบนี้ ก็สอดเก็บให้ครบทั้ง8เส้นแล้วมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นทีนี้เราก็ตัดริบบิ้นส่วนเกินทิ้งเลยค่ะ ตัดครบแล้วทีนี้ก็ใส่กลีบเขียวได้เลยค่ะใครจะใส่แบบไหนก็ได้นะคะ แบบสอดทีเดียว แล้วก็ เสียบยาวเลยก็ได้แต่นี่ชอบแบบนี้ค่ะ ใส่ทีละเส้น ความยาวอยู่ที่ประมาณ12เซนติเมตรนะคะ ความยาวอยู่ที่ประมาณ12เซนติเมตรค่ะ ใส่แบบนี้ให้ครบทั้ง8เส้นเลย แล้วเราก็มาทำกลีบบัวปทุมมากันค่ะ สอดครบแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จับตะแคงแบบนี้ก็ ทำกลีบบัวปทุมมากันเลยจ้า แบบนี้นะคะ สอดลงตรงนี้ ก็ทำแบบเดียวกันนะคะ วนไปให้ครบทั้ง8เส้นออกมาตรงนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ครบทั้ง8เส้นเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ใส่กลีบเขียวครบแล้วนะคะ ทีนี้ปลายริบบิ้นเหลือยาวใช่ไหม ก็ตัดออกประมาณนี้ค่ะ ตัดออกประมาณนี้นะ ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สอดเก็บเลยค่ะ สอดโค้งกลับขึ้นมาด้านบนแบบนี้ สอดเข้าไปแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยนะคะ สอดครบทั้ง8เส้นแล้วพลิกกลับด้านมา สวยงามและน่ารักมากเลยค่ะ ดอกพรเทวาขอบคุณแบบสวยๆจากคุณหนึ่งนะคะ